สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกชาวรถกระบะตอนเดียวทุกๆท่านนะคะ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านเลยนะคะ อ่าวันนี้พบกับพี่การ์ดนะคะ สวัสดีสมาชิก ลูกค้านะคะ ลูกค้าค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะคะกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวนะคะ ไว้ใช้งานเนาะไว้วิ่งร่วมนะคะ ตอนนี้พี่กัดก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้เรามีรถนะคะ Toyota Revo อ่า เห็นชัดไหมเอ่ย สีชัดเจนไหมคะ เสียงชัดเจนไหมคะ เสียงชัดเจนไหมคะ อ่า ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Revo นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้มีล้อแม็กสี่เส้นเลยนะคะ เป็นล้อแม็กสี่วงเลยนะคะ คุณลูกค้า อ่า สวัสดีสมาชิกที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้านะคะอ่า สวัสดีค่ะ เสี่ยตุ๊กสวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามารับชมเนาะที่อ่าพี่การไลฟ์สดอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะ เรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ วันนี้พี่กัดก็เอา Toyota Revo นะคะ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถกระบะตอนเดียวนะคะ ไว้ใช้งานไว้วิ่งร่วมไว้ส่งของนะคะ ก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ รถรั้วเหรอคะ รถรั้วคือจริงๆแล้วอ่ะรถทุกรุ่นน่ะของพี่กัสสามารถเปลี่ยนจากตู้ทึบเป็นรถรั้วได้เลยนะคะ น้องบาสถ้าน้องบาสอยากได้เป็นรั้วก็สามารถเข้ามาดูรถก่อนได้นะคะ มาดูรุ่นรถก่อนได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราสามารถถอดหลังคานะคะ เปลี่ยนแปลงเป็นรั้วได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามาดูรถกันก่อนได้นะคะ หรือเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับพี่กันได้นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะ พี่กัสจะพาดู รถนะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะไว้วิ่งร่วมก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะทางร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์เราก็จัดโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้านะคะตอนนี้เราจัดโปรโมชั่น ดาวศูนย์บาทนะคะออกรถศูนย์บาทหรือว่าง่ายๆภาษาชาวบ้านก็ฟรีดาวน์นั่นเองนะคะลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะสามารถทำฟรีดาวน์กับที่ร้านได้เลยนะคะที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะแล้วเราก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้าอีกนะคะโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหกเดือนเลยนะคะสมาชิกท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้ Toyota Revo รุ่นนี้นะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับพี่กัสได้นะคะหรือโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะเราตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะกมที่ยี่สิบฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะมาดูรถกันก่อนได้นะคะของเราคือพร้อมทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสริมแหนบลงเล่มให้นะคะแล้วก็ตีตู้ใหม่สองเมตรสิบนะคะมาตรฐานเลยนะคะตู้เดิมๆเราไม่ใส่ให้กับคุณลูกค้านะคะตู้เก่าๆตู้มือสองเราไม่ได้ใส่ให้กับคุณลูกค้านะคะเราใส่ตู้ใหม่เลยให้กับคุณลูกค้าคุณลูกค้าก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะแล้วอีกอย่างนะคะรถที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะเป็นร้านอ่าเป็นรถที่ ไม่ใช่รถปลดระวางนะคะขอแจ้งเพื่อนๆสมาชิกก่อนไม่ใช่รถปลดระวางหรือรถที่ผ่านการวิ่งร่วมแล้วเอามา วนเวียนขายไม่ใช่นะคะส่วนมากเป็นรถบ้านใช้งานทั่วไปนะคะคือรถก็สภาพเดิมๆไม่มีเสริมไม่มีแต่งอะไรนะคะเราก็มาใส่ แหนบให้กับคุณลูกค้านะคะบางตัวจะมีล้อแม็กเราก็ใส่ล้อแม็กให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าที่มีเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะมือจับเป็นโครเมียมนะคะตกแต่งโครเมียมตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซีนะคะ ซึ่งมีแค่เพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะคะขอแจ้งคุณลูกค้าไว้เลยว่ามีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะคะที่เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี ที่เพิ่งเข้ามานะคะสมาชิกเห็นไหมคะไม่แท้ไม่เดิมนะคะวิ่งอยู่แค่หกหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็น หกหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเท่านั้นนะคะภายในจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะระบบไฟฟ้าห้าเกียร์นะคะตัวนี้เป็นระบบห้าเกียร์นะคะวิทยุเป็นระบบบลูทูธนะคะแล้วก็มีแอร์แบ็กสามลูกนะคะ สมาชิกเห็นไหมคะ อ่า สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเอาไป ใช้งานได้เลยนะคะ สามารถวิ่งร่วมได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ตัวนี้ได้ออปชั่นไฟฟ้าด้วยนะคะ พวงมาลัย power เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี รถพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวพี่กัสจะพาไปดูรายละเอียดต่างๆ พร้อมกับดูห้องเครื่องด้วย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่กัสจะสตาร์ทให้ดูนะคะ เราสามารถฟังเสียงเครื่องได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวหมุนพวงมาลัยกลับก่อน ตัวนี้ได้ล้อแม็กแฟชั่นด้วยนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้รถที่แบบว่าอ่ามีล้อแม็กพร้อมนะคะ ก็เนี่ยคันนี้เลยนะคะ สำหรับ Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด สวัสดีค่ะ พี่จิรวัตร มีมิตซูบิชิไททันสี่ประตู สีดำปีสองพันตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยจ้า ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลย เดี๋ยวถ้ามีเข้ามานะคะ กัดไม่พลาดแน่นอนนะคะ ตอนนี้คือที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ เรามีรถมากมายหลายสไตล์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งกระบะตอนเดียวสี่ประตูนะคะ หรือว่าอ่าวีอมวีออสอะไรมีหมดนะคะ ไตตมไททันเรามีหมด แต่ตอนเนี้ยสินค้าเนี่ยคือบอกได้เลยว่า เราขายตัดสดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่กาจะเปิด ห้องเครื่องให้ดูนะคะสักครู่นะคะ สวัสดีสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูห้องเครื่องกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่ๆสมาชิก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะคะ ของกัสก็จะมีในช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ก็จะอัปเดตลง YouTube ให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะ ได้ดูย้อนหลังกันได้นะคะสำหรับ YouTube เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ อ่าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ สภาพห้องเครื่องเราการันตีเลยนะคะ ห้องเครื่องใหม่มากนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานมา เยอะนะคะ แล้วก็รถเป็นรถ ค่อนข้างที่จะสภาพเดิมๆนะคะ ภาพใหม่เอี่ยมเลยนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็ ขออนุญาตเลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไร สามารถเข้ามาแวะชมสินค้าก่อนได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะ เรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจเนาะก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ อันนี้เป็นห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่อง Toyota Revo นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ คุณลูกค้าที่สนใจนะคะกำลังหา Toyota Revo นะคะ เครื่องยนต์ สองพันแปด อยู่ตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ มีเข้ามาแล้วนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นนะคะ พร้อมล้อแม็กแฟชั่นสี่เส้นเลยนะคะ ห้องเครื่องใหม่มากค่ะ เพราะว่าส่วนมากเราจะคัดสรรรถที่มีคุณภาพเท่านั้นนะคะ <coughs> ขออภัยด้วย อ่ะ เห็นไหมคะ ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะคะ อยู่ไม่นานนะคะพี่กัสบอกได้เลยว่าอยู่ในอยู่ไม่ได้ได้ไม่นาน เพราะว่าเดี๋ยวถ้า เราไลฟ์สดแล้วเนี่ย อัพลง YouTube ก็จะมีเจ้าลูกค้าติดต่อเข้ามานะคะ หรือว่าลูกค้าที่ดูผ่าน Facebook ช่องทางออนไลน์ขับผ่านหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็ไปแล้วค่ะ เพราะว่า ส่วนมากลูกค้าก็คือเล่นรถ สองพันสี่ สองพันแปด จะเยอะมากนะคะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยสีขาวนะคะ สีขาวจะขายดีมากๆนะคะ และอีกอย่างตัวเนี้ยเรามีล้อแม็กแฟชั่นให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้บรรทุกหนักมากนะคะ สามารถเล่นตัวนี้ได้เลยนะคะ เสริมแหนบลงเล่มนะคะ คุณจะใช้แหนบก็ได้หรือจะไม่ใช้ก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ว่าไม่ได้บรรทุกหนักมาก โดยส่วนมากแล้วเขาก็ไม่ค่อยเสริมแหนบกันนะคะ อุปกรณ์ชุดแต่งนะคะ เราให้คุณลูกค้าหมดเลยนะคะล้อแม็กสี่เส้นเลยนะคะ ตัวนี้สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กัสจะพาไปดูวงแม็กชัดๆนะแป๊บหนึ่ง อ่าเห็นห้องเครื่องไหมคะอ่าเพิ่งเข้ามาใหม่ก็สามารถชมกันได้นะคะ ห้องเครื่องตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ สองพันแปด นะจ๊ะสมาชิกที่สนใจทักแชททักไลน์นะคะหรือสามารถโทรเข้ามาหาพี่กัดได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานเรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะอย่างสมมุติว่าลูกค้ามีรถอ่ะที่จะเอามาตีเทิร์นก็เอาเข้ามาได้นะคะเรามีเจ้าหน้าที่ ดูแลตีเทิร์นรถให้นะคะสามารถเอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะคุณที่อยากจะเปลี่ยนรถนะคะเป็นรถ จากรถ เก๋งเป็นรถตอนเดียวสามารถเอาไปวิ่งงานได้นะคะก็สามารถเข้ามาได้นะคะเข้ามาหาพี่กันได้เลยนะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์เนาะอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะกมที่ยี่สิบฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะตัวนี้นะคะ Toyota Revo เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซีนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าสมาชิกที่ เครดิตดีนะคะสามารถทำฟรีดาวน์กับพี่กันได้เลยนะคะตัวนี้เป็นตู้ใหม่นะคะสองเมตรสิบเดี๋ยวเราจะให้ดูตู้กัน ภายในกุไม้อัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตู้ใหม่เลยนะคะที่ร้านจะ <coughs> ใส่ตู้ให้ใหม่นะคะไม่ใช่ตู้มือสองนะคะ ส่วนมากจะใส่ตู้ให้ใหม่เลยนะคะคือคุณลูกค้าเข้ามาที่ร้านธนูสิงห์กู๊ดคาร์นะคะคุณได้ทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะขออ่าแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะเข้ามาชมสินค้าก่อนได้นะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะที่ร้านธนูสินกู๊ดคาร์นะคะตอนนี้เป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะแล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหกเดือนเลยนะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าคุณลูกค้าจะเล่นโปรโมชั่นตัวไหนนะคะหมดเขตสามสิบเอ็ดมกราคมนี้เท่านั้นนะคะหมดเขตสามสิบเอ็ดมกราคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้แล้วนะคะสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานวิ่งร่วมนะคะก็ แวะกันเข้ามาได้นะคะที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะเรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ เอาไว้รองรับให้กับสมาชิกทุกๆท่านนะคะเห็นไหมคะอ่ะใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะใครที่กำลังมองหางานนะคะ อัปเดตงานได้เลยนะคะที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะเรามีรถกระบะ ตอนเดียวให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเลยนะคะแวะเวียนกันเข้ามาได้เนาะ อ่าเดี๋ยวพี่กัสจะจบไลฟ์สดแล้วนะคะ ฝากสมาชิกด้วยนะคะ ฝากสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม พี่กัสนะคะ ในช่องทาง Facebook แล้วก็ในช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ขอฝากร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์ไว้ด้วยนะคะ เป็น ร้านที่มีรถกระบะเยอะมากนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะ อยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะ กมที่ ยี่สิบ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพเนาะ สมาชิกท่านใดที่สนใจอยากเปลี่ยนอาชีพนะคะ หรือว่าอยากมีรายได้เสริมก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ สุดท้ายนี้พี่กัสจะต้องขอตัวลาคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านไปก่อนนะคะ ขอลากับเพื่อนๆสมาชิก ชาวกระบะหัวเดียวไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าส่วนวันนี้ สวัสดีค่ะ